ทางไทยจิตเนี่ยก็ เป็นแกนหลักของเยาวชนตัว จะทำให้การแตกกอและก็การได้ผลผลิตจะดีกว่า ก็ คงมีการทำ ตลอดนะครับในเรื่องของนาโยนนะครับ เราก็เปลี่ยน ทีนี้แนวทางภาพใช้ ก็แพร่หลายแล้วนะครับ ส่วน การ ที่ส่วนใหญ่ทางนี้ส่วนใหญ่ ของ เยาวชนที่ทำเพื่อ ขิงข่าตะไคร้อะไรต่างๆนี่เอามาหมักนะครับ แล้วก็ส่วนปุ๋ยนี่ส่วนใหญ่
มีการแข่งขันกันมากมาย และพันธุ์ข้าวในประเทศไทยเนี่ยเท่าที่ผมติดตามมันมีอยู่ 2,000 กว่าชนิดนะครับ 2,000 กว่าชนิดนะฮะผมมีโอกาสได้ไปดูนาข้าวของเวียดนามกับจีนเนี่ยจะเห็นว่านาข้าวเขาเนี่ยจะเสมอกันเลยครับ ต้นเนี่ยจะเสมอกันเลย นะฮะแต่บ้านเราเนี่ยสูงสูงต่ำต่ำสูงสูงต่ำต่ำผมก็เลยถามเขาว่าไอ้เหตุที่มันสูงสูงต่ำต่ำกันเนี่ยเพราะอะไร อันนี้เป็นองค์ความรู้ของหนูๆทุกคนนะครับ เพราะว่าถ้าเราปรับที่ดินเนี่ยไม่เสมอ ถ้าที่ดินไม่เสมอเนี่ยข้าวเนี่ยมันจะได้รับปุ๋ยรับน้ำไม่เท่ากัน
ยืนรวมหน่อยครับ ขอภาพนี้ภาพหนึ่งนะครับ
รับผิดชอบเด็ก
ถอยอ่ะ
มีใครทำได้เนี่ยไอ้วานไอ้โยนวันแม่เกี่ยววันพ่อ
โยนวันแม่เกี่ยววันพ่อ
ครับ ก็เดี๋ยวดูขั้นตอน
เพราะว่าเวลาเรารดน้ำ
ตื่นเต้นจะได้ลง
นัทพรอยู่นู่นน่ะบอก บอกเลขนัทพรไปคนนี้
เล็กน้อยเนี่ยก็จะดึงสแลนออก
โคนไม่ลึกนะครับลงไป
เข้าเลย
มาแล้ว
ระวังนะ
นายกก็อยู่กับเรา
นะครับหนึ่ง
คนละถาดลูก
ครับ
ลากลากมันออกมา
หนูสองคนถาดก็ได้ของมากระโดด
มาสองคน
ค่อยๆหรือคนละถาดตามใจอ่ะแล้วแต่ หนูมันไม่ถอดรองเท้านี่ลงไปทางรองเท้านี่เหรอ รองเท้าไปถอดไปนู่นเลย ไปถอดที่นู่นเลย
ว่าแล้วทำไมมันติดดิน
ไอ้หนูเข้าแถวให้ดีเข้าแถวให้ดีอย่าให้ซ้อนกันซ้อนกันแล้วมัน เดินถอยหลัง เดี๋ยวเอาเก็บตกหน่อยดิ ไอ้หนูเดินทางที่เขายังไม่ได้โยนนี่ลูก ย่า เข้าแถวไปเลยเข้าแถวไปเลยแล้วหันหน้า
โยนนะคะน้องเดี๋ยว
โยนกระจายหน่อยแล้ว